ขยี้อนิเมะขอเสนอศึกจักรพรรดิสวรรค์หรือหนึ่งในใต้หล้าตอนที่260หมอกขาวหนาแน่นปกคลุมยอดเขากระดูกเอาไว้ ในสายหมอกมีกลิ่นชวนน้ำลายสอกระจายออกมา เสียงมังกรและหงฟ้าร้องอย่างต่อเนื่อง ทุกคนสัมผัสได้ถึงพลังชีวิตมหาศาลบนยอดเขากระดูกนั้น นั่นคือพลังชีวิตจากการกระตุ้นสระมังกรหงส์และแก่นเลือดที่เหลืออยู่ของมังกรแท้จริงและหงฟ้าแท้จริงหากใครสามารถหลอมรวมสายเลือดของพวกตนเข้ากับพวกมันได้ พวกเขาจะได้รับประโยชน์ใหญ่หลวงอย่างไม่ต้องสงสัย ทว่าโอกาสแบบนี้ไม่ใช่สิ่งที่คนทั่วไปจะชื่นชมได้ แม้ผู้คนโดยรอบภูเขากระดูกจะรู้ว่าไม่สามารถแม้แต่เอานิ้วไปจุ่มในสระได้ แต่ก็ยังมีจอมยุทธจำนวนมากรอที่นี่ ปฏิเสธที่จะจากไป เห็นชัดว่าพวกเขาไม่อยากยอมรับ แต่เป็นเพียงการไม่ยอมรับเพราะพวกเขาไม่มีความกล้าจะยึดของ จึงทำได้เพียงแค่มองด้วยตาแดงก่ำยังช่วยไม่ได้ เมื่อเวลาผ่านไป หมอกบนยอดเขาก็หนาแน่นขึ้น จนกระทั่งกระบวนการคงอยู่ประมาณ1 ชั่วโมง ก่อนที่หมอกจะส่งเสียงบางอย่าง เสียงมังกรและหงฟ้าคำรามทำให้ร่างคนที่นี่สั่นสะท้าน สายตาพวกเขามองเห็นเสาแสงพวยพุ่งจากขอบฟ้า เห็นชัดในรัศมีพันลี้ รอบเสาแสงสีทองราวกับมีลวดลายแสงมังกรหงสีทองหมุนวนอยู่ที่นั่นส่งเสียงคำรามแม้ว่ามังกรและหงฟ้าจะทิ้งร่างเอาไว้ แต่ยังปลดปล่อยอำนาจของมหาเทพอสูรออกมา ทว่าเมื่อลวดลายมังกรหงหมุนวน ก็เหมือนจะเข้ากันไม่ได้ราวกับน้ำและไฟแต่ละฝ่ายพยายามกลืนกินซึ่งกันและกันช่างคล้ายคลึงกับมังกรและหงฟ้าที่ครั้งหนึ่งเคยเกิดการต่อสู้มรณะที่นี่ในยุคโบราณดูท่าต่อให้พวกมันจะสิ้นชีวิตไปแล้วยังไม่สามารถเข้ากันได้ ลวดลายมังกรหงส์กลืนกินซึ่งกันและกันมากกว่าครึ่งชั่วโมง ในสุดลวดลายมังกรมีพลังเหนือกว่ากลืนกินลวดลายหงฟ้าเข้าไป เมื่อลวดลายหงฟ้าสุดท้ายถูกลวดลายมังกรเขมือบ แสงโชติช่วง ก็หายไปยังจุดกำเนิด นั่นคือส่วนลึกของสระมังกรหงส์แต่ขณะสระแห้งขอดพลังงานที่บรรจุอยู่ภายในนั้นก็ถูกดูดซับไปในร่างของคนที่นั่งอยู่ ร่างนั้น เปล่งแสงสีทองแม้แต่เสื้อผ้าก็ดูราวกระถักทอมาจากทองคำ ช่างเปล่งประกายเหลือเกินขณะลวดลายมังกรสัมผัสกับร่างเขาพวกมันเข้าไปในร่างกายของเขาอย่างเงียบๆม่านตาสีดำสนิทแต่เดิม ตอนนี้ได้เต็มไปด้วยแสงสีทองในส่วนลึกของม่านตาราวกับมีร่างมังกรขนาดยักษ์ขดอยู่ ซึ่งดูลึกลับมาก แรงกดดันทรงพลังนั้นเผยออกมาโดยมีมู่เฉินเป็นจุดศูนย์กลางแม้แต่ก้นสระที่หนาแน่นยังเกิดรอยร้าว แสงนั้นคงอยู่ในดวงตาเป็นเวลานานก่อนจะหายไปร่างเขาก็ขึ้นจากสระ เขาหลับตาลงสัมผัสได้ถึงคลื่นพลังในร่างกายพลังงานนั้นวิ่งไปตามแขนขาและกระดูกราวกับสัตว์อสูรที่หลุดจากพันธนาการเต็มไปด้วยแรงทำลายล้างพลังงานนั้นเหนือกว่ากายยาเทพสายฟ้าของเขา ตัวเขากำนิ้วทั้งห้ารู้สึกได้ถึงเลือดสูบฉีดในร่างกายไหลเวียนราวกับต้องการเจาะผ่านร่างของเขา ระเบิดออกมา จิตใจของเขานั้นเริ่มขยับแสงสีทองก็พุ่งขึ้นจากใต้ฝ่าเท้าแสงสีทองรอบตัวรวมตัวกันลวดลายมังกรสีทองเต้นอยู่ในอากาศเปล่งเสียงมังกรคำราม ลวดลายมังกรหรือ ดูเหมือนจะได้เป็นกายยามังกรพางนะว่ากันว่าสระมังกรหงส์เกิดจากกระดูกแท้จริงของมังกรและหงฟ้าที่บรรจุด้วยแก่นเลือดเทพอสูรทั้งสองที่บริสุทธิ์ ว่ากันว่าเมื่อพลังทั้งสองสายสัมพันธ์กัน ฝ่ายที่แข็งแกร่งกว่าจะกลืนกินฝ่ายที่อ่อนแอกว่าเรื่องนี้ก็ขึ้นอยู่กับความหนาแน่นของเลือดที่อยู่ในสระด้วยว่าฝ่ายไหนจะหนาแน่นกว่ากันแต่ตอนนี้ไม่ต้องบอกก็รู้ว่าในสระมังกรหงส์แห่งนี้มีเลือดมังกรแท้จริงมากกว่าไม่อย่างนั้นคงไม่กลืนกินลวดลายหงฟ้าจนหมด แต่มีลวดลายมังกร32สายเท่านั้นเองตัวเขามองลวดลายมังกรรอบตัวจากความรู้สึกกายยามังกรพาที่แข็งแกร่งสุดจะมีลวดลายมังกร99สายแต่ กายยามังกรพางที่เขาสร้างขึ้นมีลวดลายเพียง32สายดูเหมือนเลือดมังกรและหงฟ้าแท้จริงในสระแห่งนี้จะไม่ค่อยแก่งกล้ามากนักตัวเขาส่ายหน้าด้วยความเสียดายแต่จากนั้นก็รู้สึกว่าตัวเองตะกะเกินไปถึงแม้กายยามังกรพางที่เขาได้จะมีลวดลายแค่32ลายแต่ก็ทรงพลังอย่างไม่ต้องสงสัยเพราะแค่พลัง32ลายเหนือกว่ากายยาเทพสายฟ้าไปแล้ว นอกจากนี้ศึกก็เพิ่งจะเริ่มต้นยังมีโอกาสที่เขาจะได้ครอบครองแก่นเลือดแท้จริงของมังกรและหงฟ้าอีกถึงตอนนั้นเขาน่าจะทำให้กายยามังกรพางแข็งแกร่งได้ ไม่แน่สุดท้ายเขาอาจคว้าลวดลายได้ถึง99ลายพัฒนากายยามังกรพางจนได้พลังกายของมังกรแท้จริงไปครอบครอง ลวดลายสีทองรอบตัวเขาหายไปถ้าเขาสู้กับริเวียนในตอนนี้ ผลคงไม่ออกมาแบบบาดเจ็บทั้งคู่แน่ แม้ว่าสระมังกรหงส์จะไม่ได้ทำให้การบ่มเพาะคลื่นพลังพัฒนาแต่ก็ยกระดับพลังในการต่อสู้ได้มากนี่หรือกายยามังกรพาง ร่างงดงามปรากฏต่อหน้ามู่เฉินนั่นคือชัยเสี่ยว ดูพิเศษอยู่นะแต่ความรู้สึกขาดหายไปยังมีอีกมากหากเจ้าฝึกจนมีพลังกายมังกรแท้จริงก็น่าจะทรงพลังมากกว่านี้ สายตาของนางเฉียบแหลมมาก นางสัมผัสได้ถึงความแข็งแกร่งของลมปราณและเลือดในกายของมู่เฉิน เพียงการมอง ชัดว่านั่นเป็นเพราะพลังชีวิตที่อยู่ในเลือดมังกรแท้จริง ถูกหลอมรวมเข้ากับเลือดของมู่เฉิน แม้พลังชีวิตที่อยู่ในเลือดมังกรแท้จริงเหล่านี้ จะไม่ทำให้ตัวเขามีพลังเทียบเท่ากับเทพอสูรได้ แต่ก็แข็งกว่ามนุษย์ทั่วไปมากนัก เพราะขนาดใช้เสี่ยวที่มีสายตากว้างขวาง ยังประเมินว่านี่ทรงพลัง นั่นหมายความว่ากายามังกรแท้จริงจะต้องยอดเยี่ยมแน่ มู่เฉินก็ยิ้ม จากนั้นก็มองยอดเขาที่ขาวโพลน เจ้าหาตำแหน่งของสระมังกรหงส์แห่งอื่นเจอหรือไม่ เขารู้สึกตื่นเต้นมาก หลังจากสัมผัสความมหัศจรรย์ของสระมังกรหงส์ เขาก็รู้รสชาติของความมหัศจรรย์นั้น อย่างที่ใช้เสี่ยวพูด กายามังกรพางของเขายังขาดอยู่มาก ซึ่งมันจะสมบูรณ์แบบก็ต่อเมื่อได้เลือดมังกรแท้จริงมากพอ ตอนนี้สระมังกรหงส์ที่เหลืออีก4สระคงตกอยู่ในการแย่งชิงอันดุเดือด หากเขาเนี่ยอยากครอบครองเลือดมังกรแท้จริงให้ได้มาก เขาคงต้องพึ่งพาสระมังกรหงส์ที่ยังไม่มีใครค้นพบ ซึ่งเรื่องนี้ชัดว่าเขาพึ่งได้แค่ไฉเสี่ยวเท่านั้น พอเห็นว่าอีกฝ่ายคาดหวังไฉเสี่ยวเองก็ยิ้ม และนำเข็มทิศสีทองออกมา ถ้าเป็นสระมังกรหงส์ที่เจ้าพูดถึงข้าเจอแล้วแห่งหนึ่ง พอได้ยินคำพูดนั้น ดวงตามู่เฉินก็ตื่นเต้น แต่ไฉเสี่ยวบอกว่ามีบางอย่างอยู่เหนือความคาดหมายข้าเล็กน้อย อะไรล่ะ สระมังกรหงส์ที่เจ้าพบอ่อนกำลังมากงั้นหรือ มู่เฉินเนี่ยอึ้งและถามขึ้นมา ตรงข้ามกับความคิดของเจ้าเลยสระมังกรหงส์ที่ข้าค้นพบ มีพลังเหนือจินตนาการของเจ้าสิ ถ้าข้าเดาไม่ผิด กระดูกที่อยู่ในนั้น น่าจะเป็นกระโหลกของมังกรและหงส์ฟ้าแท้จริง เขาถึงกับอึ้งพร้อมกับอาการตกใจ เขารู้ว่าสำหรับเทพอสูรแล้ว ศีรษะและหัวใจเป็นส่วนสำคัญ ตอนนี้สระมังกรหงส์ที่พวกเขาครอบครองเป็นเพียงกระดูกของมังกรและหงส์ฟ้าธรรมดา แต่ส่วนกระโหลกนั้นถือว่าอยู่ในระดับหนึ่ง แก่นเลือดที่อัดแน่นอยู่ในกระดูกธรรมดา ยังทำให้เขาได้กายามังกรพาง 32 ลวดลาย และสระมังกรหงส์ที่เกิดจากกระโหลกของมังกรและหงส์ฟ้าแท้จริง จะน่ากลัวระดับไหนกัน เขาอาจไม่จำเป็นต้องเข้าสู่จัตุรัสมังกรหงส์หลงเฟิงก็ชำระกายามังกรแท้จริงได้แล้ว แม้แต่คนนิสัยอย่างเขา แรงดึงดูดนี้ทำให้เขาเนี่ยสายตาลุกโชติช่วง แต่เขาก็ไม่ได้สูญเสียสติ อันตรายมากหรือ แม้นางจะไม่ได้ตื่นเต้นแบบมู่เฉิน แต่ในส่วนลึกนั้นกลับยิ้ม อันตรายมาก ผู้พิทักษ์ที่นั่นแข็งแกร่งกว่าวานอนปีศาจก่อนหน้าหลายเท่า ถ้าบูมบามโดยไม่ระวังตัว อาจเอาชีวิตไปทิ้งได้ เขาเองก็ตกใจ แม้แต่ไฉเสี่ยวที่มีพลังระดับนี้ยังหวาดกลัว ดูท่าพื้นที่สระนั้นจะสุดยอดไม่เบา แล้วเจ้าตัดสินใจว่ายังไง มู่เฉินถามนาง ไฉเสี่ยวก็รูปงูเจ็ดสีบนไหล่จากนั้นบอกว่าข้าจะไปที่นั่นตรงนั้นมีบางอย่างที่เสี่ยวไฉต้องการมากดังนั้นข้าต้องไปเมื่อพูดถึงจุดนี้ นางก็ยิ้ม แต่เจ้าไม่ต้องไปกับข้าหรอกสระมังกรหงส์ที่เหลืออีก4แห่งอาจยังอยู่ในการต่อสู้แย่งชิงถ้ารีบไปตอนนี้อาจยังพอมีโอกาสคว้าเพิ่มได้นะ ดูท่าอันตรายจริงๆมู่เฉินเนี่ยพูดแบบช่วยไม่ได้ แม้แต่ไฉเสี่ยวยังกลัวสถานที่อย่างนั้นแปลว่านั่นต้องอันตรายแน่บางทีอย่างที่นางบอก จะเป็นการฉลาดกว่าหากเลือดไปแย่งชิงสระมังกรหงส์ที่เหลือ แต่เวลานี้ถ้าต้องให้นางไปโดยลำพังขณะเขาไล่ตามผลประโยชน์นั่นเป็นสิ่งที่เขาไม่อาจทำได้ เขาจึงเงยหน้าพร้อมรอยยิ้มและพูดขึ้นว่าข้าจะไปกับเจ้าภายใต้ท้องฟ้าไร้พรมแดนที่บรรจุด้วยรัศมีโบราณ เมฆขาวที่ดูเหมือนได้รับอิทธิพลจากกลิ่นอายโบราณทำให้ดูหนาแน่นมากขึ้นและแข็งตัวบนท้องฟ้า ช่างเหมือนกับทิวทัศน์บนภาพวาดทำให้ผู้พบเห็นรู้สึกลึกซึ้งและคลุมเครือ ทันใดนั้นแสงสองสายก็พาดผ่านขอบฟ้าทำให้เกิดรอยฉีกขาดของรอยแยกหมู่เมฆ แต่พริบตาเดียวลำแสงทั้งสองก็หายไปความเร็วนั้นดึงดูดความสนใจจอมยุทธที่กระจายตัวไปทั่วเขตหลงเฟิงที่กำลังมองหาสมบัติ แต่ทุกคนสัมผัสได้ถึงคลื่นพลังที่น่ากลัวจากสองคนนั้น ดังนั้นแม้ว่าจะดึงดูดความสนใจ ก็ไม่มีใครกล้าขัดขวางพวกเขา ลางแสงทั้งสองนี้คือมู่เฉินกับไฉเสี่ยว ซึ่ง จากไปอย่างรวดเร็วหลังจากได้รับพลังจากสระมังกรหงส์ไปแล้วหนึ่งสระและเป้าหมายพวกเขาไม่ใช่สระมังกรหงส์ที่เหลืออีก4สระแต่เป็นสระมังกรหงส์ชั้นยอดที่ไฉเสี่ยวค้นพบ จากที่ไฉเสี่ยวพูดสระมังกรหงส์ชั้นยอดอันตรายมากแต่สุดท้ายตัวเขาก็เลือกเดินทางไปกับนาง ต้องเดินทางอีกนานเท่าไหร่ ลำแสงทะยานไปมู่เฉินพุ่งหาไฉเสี่ยวส่งเสียงโดยใช้คลื่นหลิงห่อคลุมทั้งสองใช้เวลาครึ่งวันในการเดินทางเส้นทางนับว่าไกลมาก อีก4 ชั่วโมง มู่เฉินแอบเดาะลิ้นเขาสัมผัสได้ว่าพวกเขาเริ่มเดินทางเข้าไปยังพื้นที่ที่ห่างจากกลุ่มคนของเขตหลงเฟิง ป่าไม้โบราณเหล่านั้นชัดว่ายังไม่เคยมีใครก้าวเข้ามายิ่งกว่านั้นรัศมีของสัตว์อสูรที่ปรากฏในพื้นที่เหล่านี้ก็มีจำนวนมากขึ้นและรุนแรงมากขึ้นเช่นกันทันใดนั้นไฉเสี่ยวก็ยื่นมือคว้าข้อมือมู่เฉิน สัมผัสได้ถึงความเนี่ยเย็นชุ่มฉ่ำนั้น ก่อนที่แสงรุ้งจะกระจายขึ้นมาปกคลุมร่างทั้งสองไว้ต่อไปเราอาจต้องเผชิญหน้ากับสัตว์อสูรทรงพลังที่มีประสาทสัมผัสว่องไวแม้ว่าเจ้าจะเก็บคลื่นหลิงไว้ภายในร่างกายแต่กลัวว่าจะถูกค้นพบข้าจะพาเจ้าไปเอง มู่เฉินพยักหน้าจะเป็นเรื่องดีที่จะหลีกเลี่ยงสถานการณ์เหล่านั้นได้มิฉะนั้นหากพวกเขาเข้าไปพัวพันกับสัตว์อสูรแม้จะออกจากสถานที่แห่งนี้ได้ แต่แผนการของพวกเขา ก็จะรับผลกระทบ แสงสีรุ้งปกคลุมร่างทั้งสองจากนั้นความเร็วพวกเขาก็พุ่งทะยานอย่างรวดเร็วราวกับแสงที่พุ่งผ่านขอบฟ้า อีก4 ชั่วโมงต่อมา มู่เฉินก็ตระหนักถึงอันตรายในเขตหลงเฟิงป่าโบราณไกลสุดลูกหูลูกตาเต็มไปด้วยสัตว์อสูรบางตัวมีขนาดราวภูเขา พลังชั่วร้ายปรากฏออกมา นอกจากนี้ตัวเขาสัมผัสได้ถึงคลื่นสำรวจไม่น้อยกวาดผ่านออกมามิหนำซ้ำยังสำรวจไปทั่วนี่คือการสำรวจของสัตว์อสูรดุร้ายที่มีประสาทสัมผัสการสำรวจนี้สังเกตได้ยากมากหากไม่ใช่เพราะไฉเสี่ยวโดยการระงับคลื่นหลิงของมู่เฉินอย่างเดียวคงเป็นเรื่องยากที่เขาจะหลบเลี่ยงการสำรวจพวกนี้ไปได้ ดินแดนโบราณนี้ชัดว่าไม่ใช่สถานที่สงบสุขทว่าแม้เส้นทางจะกีดขวางด้วยฝูงสัตว์อสูรแต่สุดท้ายก็ผ่านไปด้วยดีหลังจาก4 ชั่วโมงไฉเสี่ยวค่อยๆลดความเร็วตอนนี้พวกเขาได้ก้าวเข้ามาสู่ในใจกลางที่ไร้ผู้คนแล้ว เมื่อเข้ามาถึงพื้นที่ใจกลางสายตาเขาเคร่งเครียดเพราะเขาสัมผัสได้ถึงแรงกดดันโบราณที่แผ่ออกมาจากบริเวณนี้ แรงกดดันทำให้อากาศไหลเอื่อยแม้แต่คลื่นหลิงยังหนักบริเวณนี้ไม่เหมือนกับบริเวณอื่นป่าไม้และเนินเขามีขนาดเล็กนั่นเป็นผลจากแรงกดดันโบราณที่แผ่ปกคลุมดูเหมือนเราจะไม่ได้มาผิดที่นะ ใช้เสี่ยวหัวเราะขณะมองพื้นที่แห่งนี้เพื่อให้สามารถมีแรงกดดันโบราณบริสุทธิ์ที่หลงเหลืออยู่ได้ดูท่าคงมีสระมังกรชั้นยอดแน่นอน แต่ดูเหมือนจะไม่มีสัตว์อสูรตัวใดอยู่ที่นี่นะ มู่เฉินเนี่ยรู้สึกว่าที่นี่เงียบผิดปกตินอกจากนี้เขายังไม่รู้สึกถึงความผันผวนของคลื่นสัตว์อสูรเลย เพราะไม่มีสัตว์อสูรตัวใดกล้าเข้ามาที่นี่นะสิ ไปกันเถิดสระมังกรหงส์น่าจะอยู่ลึกลงไปข้างในระวังตัวด้วยนะที่นี่น่าจะไม่ธรรมดาอย่างที่เราเห็นตัวเขาก็เริ่มเข้าใจจากนั้นทั้งสองทะยานออกไป ทะยานร่างกายเนี่ยขึ้นคือหลิงพุ่งผ่านเห็นชัดว่าเตรียมเผชิญหน้ากับสถานการณ์ไม่คาดคิดทว่าสิ่งที่ทำให้ทั้งคู่รู้สึกผิดคาดคือเมื่อพวกเขาไปถึงจุดลึกพวกเขายังไม่พบอุปสรรคใดๆจากนั้นพวกเขากระโจนข้ามยอดเขาโดดเดี่ยวตรงหน้า ก่อนที่เบื้องหน้าเนี่ย จะเกิดกว้างขึ้นม่านตาทั้งคู่ก็หดลงตรงหน้าพวกเขาพื้นดินแตกระแหงมีหลุมลึกขนาดใหญ่ ความมืดดำทำให้ดูราวกับไร้ก้นประหนึ่งหลุมดำที่พักอาศัยของปีศาจร้ายทำให้ผู้ได้เห็นรู้สึกขนลุกแน่นอนว่าสิ่งที่ทำให้พวกเขารู้สึกตกตะลึงไม่ใช่หลุมดำแต่เป็นวัตถุขนาดใหญ่ที่ลอยอยู่เหนือหลุมวัตถุทั้งสองมีสีขาวเจือริ้วสีทอง ผสมอยู่ภายในรังสีที่น่ากลัวเปล่งประกายจากพวกมันนี่คือศีรษะของมังกรและหงฟ้า ศีรษะใหญ่โตของมังกรและหงฟ้าดูเหมือนจะใหญ่กว่าภูเขาสิตอนนี้พวกมันกำลังเนี่ยกัดกร่อนซึ่งกันและกันความเกรี้ยวกราดยังคงอยู่แม้ทั้งคู่จะกลายเป็นกระดูกหลังจากผ่านมาเนิ่นนาน ตัวเขาเนี่ยมองภาพนี้ด้วยอาการตกใจ เป็นหัวมังกรและหงฟ้าแท้จริงด้วย กระดูกที่ก่อตัวเป็นสระมังกรหงส์ในภูเขากระดูกขาวเทียบไม่ได้กับสิ่งที่อยู่ตรงหน้า ใช้เสี่ยวมองศีรษะนั้นจากนั้นนางก็เคลื่อนตรงไปมู่เฉินเห็นเท่าเนี่ยก็ติดตามไปทั้งสองเข้าใกล้ศีรษะของสัตว์อสูรทั้งสองเมื่อเข้าไปใกล้พวกเขาก็รู้สึกตกใจ รังสีชั่วร้ายมังกรและหงฟ้าที่ฟาดฟันกันปกคลุมไปทั่วสามารถจินตนาการได้ว่าในยุคโบราณการต่อสู้ระหว่างมังกรและหงฟ้าจะน่าตกใจระดับไหน นี่คือสิ่งมีชีวิตที่น่ากลัวสองชนิด ที่เทียบได้กับจอมยุทธขุมพลังเทียนจื้อจุนสระมังกรหงส์อยู่ที่ไหนกันมู่เฉินถาม ใช้เสี่ยวก็ยื่นมือชี้ไปยังจุดที่ปากของมังกรและหงฟ้ากัดกันตรงจุดนั้นสัมผัสระหว่างกระดูกทั้งสองปรากฏสระกระดูกทว่าน้ำในนั้นไม่ได้ว่างเปล่ากลับเต็มไปด้วยน้ำสีทอง เมื่อน้ำในบ่อเนี่ยม้วนตัวลวดลายมังกรและหงฟ้าก็ถาโถม กลิ่นหอมประหลาดที่เข้มข้นจนไม่สามารถละลายได้กระจายออกมาเมื่อได้กลิ่นนั้นมู่เฉินรู้สึกว่าเลือดในกายปั่นป่วนจนแม้แต่ผิวกายยังปรากฏแสงสีทองกายยามังกรพางที่เขาชำระ สั่นไหวอย่างควบคุมไม่อยู่เทียบกับสระมังกรหงส์นี้ สระก่อนหน้าธรรมดาอย่างยิ่ง สระมังกรหงส์นี้ ยังไม่ใช่ที่ดีสุดของที่นี่หรือใช้เสี่ยวถามจากนั้นก็มองไปที่สระมังกรหงส์ ดูจากตำแหน่งแล้วนี่เป็นจุดไขว้กันของฟันมังกรและหงฟ้า พวกมันเนี่ยต่างกัดกันเอาไว้ตัวเขาก็ตกใจที่ตรงนั้นแสงสีทองพวยพุ่งต้นอ่อนสีทองงอกออกมาจากกระดูกของมังกรและหงฟ้า แม้จะเป็นเพียงต้นอ่อนแต่ราวกับมังกรน้อยที่แข็งแกร่งบนต้นอ่อนสีทองมีกลุ่มแสงสีทอง3กลุ่มเมื่อมองไปก็เห็นผลไม้สีทอง3ผล ผลไม้สีทองนี้ดูมหัศจรรย์ยิ่งรูปลักษณ์ที่ปรากฏเป็นมังกรและหงฟ้าเมื่อถักทอกันเหนียวแน่นก็ก่อเกิดเป็นผลมังกรหงส์น่าอัศจรรย์ ทว่าผลมังกรหงส์2ใน3ผลที่สุกแล้วผลที่3เหมือนจะเพิ่งโต จึงเนี่ยยังดิบ คลื่นพลังมหัศจรรย์แผ่ออกมาจากทั้งสองผลนั้นแต่ถึงจะเป็นแบบนั้นผลมังกรทั้งสามก็นับว่าเป็นสมบัติล้ำค่าตัวเขารู้สึกตื่นเต้นเมื่อมองผลมังกรนั้นเขาสัมผัสได้ว่าผลไม้ทั้งสามนั้นคงเป็นสมบัติที่ยอดเยี่ยมสุดของที่นี่ ในนั้นได้บรรจุพลังสุดยอดจากศีรษะของมังกรแท้จริงและหงฟ้าแท้จริง เทียบกับพวกมันแม้แต่สระมังกรหงส์ชั้นยอดก็ด้อยค่า สิ่งเหล่านี้คือผลเทพมังกรหงส์ซึ่งเกิดจากการรวมตัวอย่างสมบูรณ์ระหว่างเลือดมังกรแท้จริงและหงฟ้าแท้จริง ใช้เสี่ยวยิ้มเมื่อเห็นสมบัติแม้นางเองเนี่ยยังมีแววประหลาดใจ มู่เฉินเองก็เลียปากกำลังจะก้าวไปทันใดนั้นดวงตาก็เปลี่ยนไปเขามองไปยังสระมังกรหงส์ เห็นว่าสระน้ำสีทองกระเพื่อม มีเสาน้ำฉีดพุ่งออกมาพร้อมกับร่างสีทอง ฝ่ามิติหมายจะสยบมู่เฉินด้วยฝ่ามือเดียว ภายใต้ฝ่ามือราวกับมีภาพมังกรคำรามสยบฟ้าดิน แรงกดดันน่ากลัวราวกับภูเขาไถซาน สีหน้ามู่เฉินเปลี่ยนไปทว่าก่อนที่เขาจะออกกระบวนท่าใช้เสี่ยวก็ก้าวไปข้างหน้าพร้อมกับคลื่นลิงสีรุ้ง มือของนางสะบัดอย่างรวดเร็วปานสายฟ้าปะทะกับฝ่ามือสีทอง ฝ่ามือทั้งสองปะทะกันทำให้มิติบิดเบี้ยว พร้อมกับคลื่นพลังที่มองเห็นด้วยตาเปล่าอารวาสขณะแรงปะทะบ้าคลั่งใช้เสี่ยวก็ถอยหลังไป10 กว่าก้าวมองเห็นภาพนี้สายตามู่เฉินตกใจนี่คือครั้งแรกที่เขาเห็นไฉเสี่ยวตกเป็นฝ่ายเสียเปรียบดูท่าว่าพวกเขาจะเจอจอมยุทธตัวโหดเข้าแล้ว โอเคเจอโอกาสหน้าคลิปหน้าบ๊ายบายไปแล้วเด้อ